หิวกันหรือยังคะ วันนี้ครูกุ๊กจะพาชิมค่ะ นี่ค่ะ ทอดปลาซิวแก้วโรยด้วยรสดีค่ะ ทอดใหม่ๆกรอบๆเลยนะคะ แจ่วบองค่ะ แจ่วบองปลาทอดค่ะ ผักค่ะ ข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยเนี่ยค่ะ ครูกุ๊กจะใช้วิธีการกิน แจ่วบองปลาทอดค่ะ วันนี้ค่ะ คลุกกับข้าวนะคะ คลุกไปเลยจ้า แซ่บๆยั่วๆเลย คลุกเสร็จเรียบร้อยค่ะ เอาปลาซิวแก้วค่ะ ที่ทอดมาโรยด้วย อืม หอมอย่างแซ่บเลยค่ะ ขอบอก อาหารกินง่ายๆค่ะ พริกหยวก อาหารพื้นบ้านที่หากินง่ายที่บ้านครูกุ๊กเลย มะเขือพวง หรือภาษาอีสานก็เรียกว่าบักแข่งนี่ค่ะ น้ำพริกปลาร้าก็รสเด็ดเลยค่ะ แซ่บ รสชาติกลมกล่อม กลางๆ ปลาก็แซ่บกรอบที่สุดเลยค่ะ พริกหยวกลองด้วยค่ะ กินเป็นลูกก็อร่อยด้วย อุ้ยเป็นสิ่งที่เข้ากันที่สุดเลยค่ะ ในเวลาที่เร่งรีบ หรือว่าไม่เร่งรีบก็อร่อย ดูค่ะ คำใหญ่ๆ นี่เขาเรียกว่าอร่อยจนหยุดไม่อยู่ ยิ่งทานกับผัก ปลาก็กรอบกรอบค่ะ